เรณูนคร ดอนดิน ถิ่นภูไท สาวสวยรวยน้ำใจเลิศวิไลในวัฒนธรรม
สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนม สาขาเรณูนคร สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ตำบลโพนทอง อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ด้านการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการให้บริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมสาขาเรณูนคร มีพื้นที่รับผิดชอบ แปด ตำบล ดูแลเอกสารสิทธิ์จำนวน สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แปลง มีการประชุมกำหนดแนวทางการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ มุ่งเน้นการให้บริการประชาชน ด้วยความสะดวก รวดเร็ว โปร่งใส จัดทำแผนครอบคลุมทั้งด้านระบบงานบริการ ด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งในด้านอื่นๆที่สร้างความสามัคคีในหน่วยงาน และความรับผิดชอบต่อสังคม ปลูกฝังจิตสำนึกของข้าราชการให้ปฏิบัติหน้าที่โดยเห็นประโยชน์ของประชาชน และประโยชน์ของราชการเป็นสำคัญ มีการถ่ายทอดแผนการพัฒนาให้เจ้าหน้าที่นำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการทำงาน และเป้าหมายที่ตรงกัน มีการจัดทำประกาศเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงแนวทางการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ ด้านการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างความรู้ และปลูกจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมสาขาเรณูนคร ร่วมใจพอเพียง สุจริต โปร่งใส สองพันห้าร้อยหกสิบหก และงดรับงดให้ของขวัญของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy เปิดช่องทางให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆจัดให้มีศูนย์รับแจ้งเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์หากไม่ได้รับความสะดวกหรือความเป็นธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการจัดระบบตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน ได้จัดทำโครงการตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน ตรวจสอบภาพลักษณ์โฉนดที่ดิน เอกสารการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อให้ฐานข้อมูลในทะเบียนที่ดิน มีความถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบการเชื่อมโยงในระบบคอมพิวเตอร์ โดยจัดทำคำสั่ง มอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ พร้อมทั้งตรวจสอบในระหว่างที่ประชาชนมายื่นคำขอทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดิน มีการรายงานผลการดำเนินงานทุกวัน ทำให้ผลการเชื่อมโยงข้อมูลที่ดินได้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และพัฒนาเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ การควบคุมคุณภาพของงานบริการ มีกระบวนการควบคุมกำกับดูแล เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง หรือแก้ไขปัญหาที่ชอบด้วยกฎหมาย ระเบียบ คำสั่งต่างๆ ด้วยการสอบทานความถูกต้องในการปฏิบัติงานตามสายการบังคับบัญชาในทุกกระบวนงาน ด้านการเร่งรัดงานบริการประชาชน จัดให้มีโครงการปฏิบัติงานด้วยรอยยิ้ม ให้บริการก่อนเวลาด้วยจิตบริการ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา และให้บริการจนกว่าจะหมดคิว โดยไม่จำกัดคิว จัดให้มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ตรวจสอบเอกสารเพื่อรับคำขอ และให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส มีการบริหารจัดการงานค้างและงานปัจจุบัน โดยจัดทำบัญชีรายละเอียดงานค้างดำเนินการ และเสนอผู้บังคับบัญชาทราบ เพื่อร่วมหาทางแก้ไขเป็นประจำทุกเดือน มีการประชุมระดมความคิดจนได้แผนงานและโครงการ เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานให้มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม และเกิดผลสำเร็จจนสามารถเร่งรัดงานค้างก่อนปีงบประมาณ ทั้งฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และด้านวิชาการที่ดิน ได้ร้อยละหนึ่งร้อย งานรังวัดที่ดำเนินการแล้วเสร็จ เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานกรมที่ดิน สามารถดำเนินการได้ถึงร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์
สวัสดีครับ การบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว เป็นสิ่งสำคัญ เราจึงมีการจัดเก็บข้อมูลงานค้างด้วยโปรแกรม Microsoft Access ทุกคนในสำนักงานสามารถเข้าถึงข้อมูล อัปเดตข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ติดตามสถานะงานเป็นรายแปลง ด้วยวิธีนี้เราจึงไม่มีงานค้างก่อนปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยครับ
ด้านการสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน จัดให้มีการประชาสัมพันธ์ แนะนำการใช้ระบบ อี คิว Land รณรงค์เชิญชวนให้ผู้ขอรับบริการ ชำระเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ผ่านธนาคาร ประชาสัมพันธ์ช่องทางออนไลน์ Smart Land Application บริการคอมพิวเตอร์ค้นหาแปลงที่ดินผ่านระบบ Landsmap จัดให้มีห้องน้ำสะอาด และได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมระดับประเทศ ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
สำนักงานที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจบริการ